เคยไหมคะ ทุกข์บางเรื่องเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังเจ็บอยู่ในใจ จริงๆแล้วทุกข์เรื้อรังไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่มันอยู่ที่ใจเรายังคิดวนคิดซ้ำๆกับเรื่องนั้น ทุกครั้งที่ใจเผลอไปคิด ใจเราก็จะโดนทำร้ายซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ วิธีจัดการไม่ใช่พยายามลืม แต่ให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างไร ไม่ทุกข์เพิ่ม 1. รับรู้ความรู้สึกนั้นโดยไม่ผลักไส 2. ฝึกมองเป็นผู้ดู เหมือนดูเมฆบนฟ้าผ่านมาแล้วก็ผ่านไป 3. สร้างสิ่งใหม่ในชีวิตที่เติมเต็มใจ เช่น ทำสิ่งที่รัก พัฒนาตัวเอง เมื่อใจเรามีพลังใหม่ เรื่องเก่าจะค่อยๆจางไปเองค่ะ จำไว้นะคะ เราไม่ต้องชนะอดีต แต่เราเลือกได้ว่าจะไม่ให้มันชนะเราวันนี้ ทุกข์อยู่ที่ใจผูกไว้หรือปล่อยได้ เริ่มจากวันนี้ใจที่เบากว่าเดิมเป็นของคุณได้ค่ะ